ชมนะครับขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับท่านที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็น รถต้นเทียนพรรษาจากคุ้มวัดต่างๆซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่บริเวณรอบๆถนนนะครับรอบๆลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในช่วงเช้านะครับจะมีการแห่เทียนนะครับแห่รถเทียนพรรษาชิงถ้วยพระราชทานประเภทกแล้วก็ประเภทขอนะครับซึ่งจังหวัดนครราชสีมานั้นนะครับห่างหายจากการแห่เทียนพรรษามาสองปีแล้วปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ได้มาเริ่มจัดนะครับอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่านะครับช่วงโควิด สิบเก้า นั้นนะครับได้ได้เริ่มนะครับได้เริ่มลดลงแล้วก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ภาพที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถเทียนพรรษาจากอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับประเภทกซึ่งความสวยงามนั้นนะครับซึ่งยังโดดเด่นไปด้วยนะครับพุทธนะครับพุทธศาสนานะครับซึ่งก็จะนะครับไม่ว่าจะเป็นจากดอกบัวต่างๆนะครับแล้วก็จากคุ้มวัดต่างๆจากอำเภอโชคชัยอำเภอพิมายนะครับหลายคุ้มวัดที่จะส่งส่งเข้ามาแล้วนะครับซึ่งรถเทียนนั้นจะจอดเรียงรายอยู่นะครับบริเวณรอบๆนะครับหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับก็จะขอเชิญนะครับประชาชนทั่วนะครับทั่วไปแล้วก็พุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็มาร่วมชมขบวนแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่นะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับ
เนื่องจากโลกของเราในปัจจุบันนี้นะครับมีสถานการณ์ ภาวะโลกร้อนครับอย่างอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับคือการแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับซึ่งถ้าเราร่วมกัน สร้างเมรุปลอดมลพิษนะครับนอกจากเราจะได้บุญแล้วเรายังได้ช่วยกันรักษาโลกทำให้โลกลดมลพิษได้ครับก็ สำหรับหลายๆท่านนะครับก็ได้เดินทางไป บูชาไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ต่างจังหวัดวันนี้นะครับเราก็ได้อัญเชิญองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมาประดิษฐานณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแห่งนี้ให้กับทุกคนได้กราบไหว้
ผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศบริเวณหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับที่นะครับพุทธศาสนิกชนหรือว่าประชาชนชาวโคราชนะครับได้เดินทางมาชมนะครับต้นเทียนพรรษานะครับขบวนรถ
หนึ่งวัน
นะครับเทียนพรรษาซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแห่เทียนพรรษาชิงถ้วยพระราชทานนะครับ
บูชาแล้วเป็น
รอบๆลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีซึ่งบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับก็คลาคล่ำไปด้วยบุคคลแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็รวมไปถึงชาวพุทธนะครับที่เดินทางมาทำบุญแล้วก็
และ
นะครับเตรียมมาชมนะครับความสวยงามของ
สำคัญของ
เทียนพรรษาแล้วก็มากราบไหว้ย่าโม
บูชานะครับคือวันที่
นะครับบริเวณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
ได้ทรงแสดง
นะครับในช่วงเวลายี่สิบเอ็ด นาฬิกาซึ่งวันนี้
ธรรมเทศนาเป็นการแรกที่
นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนั้นนะครับได้เดินทางมา
เป็นปฐมเทศนาเลยนะครับที่มีชื่อว่า
เจ้าหน้าที่จุดเทียนให้ด้วยเจ้าหน้าที่จุดเทียนให้
ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรครับ